พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนชำป่างามวิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
ขอต้อนรับทุกคน เข้าสู่คฤหาสน์อันอบอวลด้วยความรัก รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้นำพาทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในงานเฉลิมฉลองครบรอบงานแต่งงาน ที่ใครหลายๆ คนอยากจะเป็นและนำเป็นแบบอย่าง แต่ภายใต้ความงดงามนั้น ใครจะรู้ถึงความโศกเศร้า ความเจ็บปวดที่บอกใครไม่ได้ ของภรรยาที่มีรักอันซื่อสัตย์ต่อสามีของเธอ แต่สามีนั้นไม่เห็นความรักที่ครอบครัวมอบให้ จึงเกิดปัญหาครอบครัวอันใหญ่หลวง จนในคฤหาสน์แห่งนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ พวกเราขอนำพาทุกท่านรับชมความเลวร้ายของสามี กับความรักครั้งนี้ไปพร้อมกับพวกเรา ณ บัดนี้ค่ะ
คุณเห็นดีแล้ว หรือคุณเจ้าขาที่คุณนำเมียน้อยมา บูชาเหนือเมียและลูก คุณทำอย่างนี้ คิดหรือว่าคุณทำถูก คุณไม่รักเมียรักลูก สิ้นความพันผูก ลูกน้อยตาดำดำ คุณเห็นดีแล้วหรือจึงไม่คิด คุณลืมคู่ร่วมชีวิต ครั้งเคยยากไร้ต้อยต่ำ ทบทวนหน่อยสิ อย่า ว่าฉันพูดพร่ำ เมื่อครั้งที่คุณต้อยต่ำ คุณเคยระก มากับใคร อยู่กินกันมา น้ำตาน้องไม่เคยตกพี่มาตบตีต่อยชกน้องหรือจะทนพี่ไหว น้ำพริกถ้วยเก่า บัดนี้สิ้นรสหรือไร คุณจึงไม่พึงพอใจรีหาคนใหม่ เข้ามาขัดขวาง ผัวจะสงสารลูกเมียสักนิด อย่าเพลินลงเดินทางผิด คิดถึงลูกและ เมียบ้าง ลืมตาสักนิด อย่าหลงเมียน้อยแนบข้างอย่าทิ้งลูกเมียไกลห่างเห็นใจเมียบ้างเถิดผัวเอ่ย ผัวจะสงสารลูกเมียสักนิด อย่าเพลินลงเดินทางผิด คิดถึงลูกและ เมียบ้าง ลืมตาสักนิด อย่าหลงเมียน้อยแนบข้างอย่าทิ้งลูกเมียไกลห่างเห็นใจเมียบ้าง เถิดผัวเอ่ย
สวัสดีค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงน้ำตาเมียหลวง เดิมขับร้องไว้โดยคุณแม่พองศรีวรนุชและได้นำมาถ่ายทอดผ่านนางสาวสุริวิภาหงจันทร์และสำหรับดิฉันนางสาวสุชาดากลางบนรับหน้าที่เป็นพิธีกรวงดนตรีลูกทุ่งชำป่างามวิทยาคมเป็นตัวแทนจากจังหวัดฉะเชิงเทราในการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราในวันนี้พวกเราก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จัดตั้งการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งเยาวชนไทยใจลูกทุ่งครั้งที่สามณ หอซีซี จังหวัด นครราชสีมาแห่งนี้ค่ะ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับความสนุกสนานกับบทเพลงที่มีชื่อว่าคุณไม่รักทำไมไม่บอก
บอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่แน่ ลืมหมดแล้วแรกคนรู้จัก ผู้หญิงเขารักแรงทำไมแล เชื่อยชาเชือนแช น่าตบแท้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอลงพูดจาก็เพราะปากหวานไม่นายพอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ ก่อนฉันยังไม่ รักคุณกลับชอเล่นพูดจากับรักปากหวานไม่น่าพอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลงคุณไม่รักทำไมไม่บอก มันลวงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ ต่อไปฉัน คง เลิกลุ่มหลงถึง คุณ
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนชำป่างามวิทยาคมต้องขอฝากผลงานเพลงอันสร้างสรรค์ที่ถ่ายทอดโดยเยาวชนไทยที่มีใจรักในบทเพลงลูกทุ่งและสุดท้ายนี้พวกเราต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หยุดเวลาค่ะ สิบหก นาที